Marvel หรือ DC ถ้าไปถามคนรุ่นใหม่ว่า super hero ในดวงใจคือใคร ส่วนใหญ่คงตอบ spiderman ไอรอนแมนฮีโร่จากค่าย Marvel แน่ๆ แต่คนรุ่นพ่อแม่อาจจะตอบว่าก็ต้อง batman superman จากค่าย DC นะสิลูกเอ้ย ก็ครั้งหนึ่งฝั่ง DC เคยกุมความยิ่งใหญ่เหนือ Marvel แต่แล้วเพราะอะไรพวกเขาถึงพ่ายแพ้ในยุคนี้ นักธุรกิจจะเล่าให้ฟัง DC Comics เป็นบริษัทรายแรก ๆ ที่สามารถสร้างเหล่า super hero ให้กลายเป็นที่รู้จักในรูปแบบ comics โดยเฉพาะอย่างยิ่ง superman ที่ถือเป็นตัวชูโรงชื่อดังตลอดกาลตีพิมพ์เล่มแรกในปี 1939 ก่อนจะสร้างฮีโร่มาสมทบทีมอย่าง batman วันเดอร์วูแมน เดอะแฟลชและอีกเพียบ เมื่อเป็นผู้นำตลาดก็ต้องมีคู่แข่งเข้ามาท้าทายเป็นธรรมดา หนึ่งในนั้นคือ Timely Comics ที่ก่อตั้งมาในเวลาไล่เลี่ยกัน Timely Comics ซึ่งตามหลัง DC มาตลอด วันหนึ่งก็ได้ตัวพนักงานฝีมือดี นามว่าสแตนลีย์มาติน ใช่แล้วสแตนลีย์ที่เรารู้จักกันดีนั่นเองสแตนลีย์ได้สร้างตัวละครฮีโร่ใหม่ๆ โดยใส่จุดเด่นที่แตกต่างจากฮีโร่ของอีกฝั่งในสมัยนั้น อย่างความเป็นมนุษย์เข้าไปทำให้ตัวละครมีมิติและเข้าถึงผู้อ่านได้ง่ายขึ้น ในปี 1961 Fantastic Four ทีม super hero ที่สแตนลีย์สร้างขึ้น ก็ได้ตีพิมพ์เป็นครั้งแรก และทำยอดขายได้ถล่มทลาย ช่วยให้ Timely Comics ที่ rebrand ตัวเองเป็นชื่อใหม่ Marvel Comics สรรสร้างฮีโร่เพิ่มตามมาเป็นแถว ไม่ว่าจะเป็น The Hulk Iron Man Thor และ Spider-Man พร้อมขับเคี่ยวกับ DC Comics อย่างเข้มข้น จุดเปลี่ยนของทั้งสองค่ายเริ่มตรงนี้แหละ เมื่อภาพยนตร์เข้ามาดึงกลุ่มลูกค้าไปจากตลาดหนังสือการ์ตูนมากขึ้น แฟนๆทั่วโลกเริ่มอยากเห็น super hero คนโปรดมาโลดแล่นอยู่บนจอกับเขาบ้าง ทาง DC เห็นโอกาสนี้และนำร่องส่งภาพยนตร์ฮีโร่สู่ตลาดก่อน แต่เห็นว่าเพราะถูกทางค่ายแทรกแซงมากเกินไปหนังจึงไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ยอดขายตั๋วก็ไม่ได้รายได้ตามเป้า กลับกัน Marvel ที่เริ่มจากขายสิทธิ์ตัวละครให้ค่ายหนังไปทำและไม่ได้กำไรมากเช่นเดียวกัน ก็ได้มีความคิดที่ว่าทำไมเราไม่ทำหนังซะเองเลยล่ะ ด้วยไอเดียสุดบรรเจิดนี้ผลลัพธ์จึงออกมาเป็นหนังไอรอนแมนในปี 2008 ที่ทำยอดขายตั๋วได้ถล่มทลาย ก่อนจะต่อยอดด้วยการปั้นเป็นจักรวาลหนังที่มาบรรจบกันใน The Avengers และได้ทุนสร้างจากดิสนีย์เข้ามาเสริม เกิดเป็นหนัง super hero อีกหลายเรื่อง ไม่ต้องพูดถึงกำไรก็ได้แบบฉ่ำๆแทบทุกเรื่อง ด้วยกระแสชมภาพยนตร์ที่มาแรงนี่เอง DC จึงถูกทิ้งห่างเป็นสาเหตุให้คนยุคหลังรู้จักฮีโร่ของ Marvel มากกว่าทาง DC นั่นเองล่ะ ถึงอย่างไรสงครามระหว่าง Marvel กับ DC ก็คงไม่จบง่ายๆ แต่ถ้าวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดจนถึงขั้นสถาบันการเงินต้องจบลง และถูกสั่งปิดกิจการ ผู้ฝากเงินก็สบายใจได้ว่าเงินฝากได้รับความคุ้มครองแน่นอน เพราะมี DPA ที่จะทำหน้าที่จ่ายคืนให้ผู้ฝากยังไงล่ะ อยากรู้ว่า DPA เขาคุ้มครองเงินฝากเราอย่างไร โทรเลยที่ DPA Contact Center 1158 แล้ว super hero ในดวงใจของเพื่อนๆคือใคร ก็มาแชร์กันได้นะสำหรับหน้าต้อง Black Widow คนสวยเท่านั้น